สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับเพื่อน JessiFreyaNarakTV นะคะ วันนี้เราจะมา
มารีวิว
รีวิว
ชุดนอน
ชุดนอนของเรานะคะ
น้องเฟย่าสั่งมาจาก
ที่ลาซาด้านะคะ
ใน
ถูกแล้ว
ช่วยแกะนะคะอันแกะค่ะ
ไม่ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันว่ามันจะเหมือนหน้าปกหรือเปล่าคอมเมนต์มานะคะ โอ้
นี่แกะตรงนี้ค่ะลูก ช่วยแกะ
ไม่ทำเป็นนะ
สั่งมา2ชุดนะคะ
อีกอันนี้ของใครเหรอ
ก็ของหนู2ชุดค่ะลูก
ของหนู
อันนี้ค่ะ
นี่นะคะ
เปิดดูข้างในค่ะ
นี่คือชุดสตรอเบอรี่ส่วนนี้คือชุดน้องกระต่ายนะคะ
ลองเปิดดูข้างในค่ะ
ทำไมเวลาหนูถือออกมามันหนักแล้วทำไมแกะออกมามันไม่หนัก
อันนี้ค่ะเปิดดูชุดไหนก่อน
ว้าว
แกะให้
น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
ชุดนี้ก่อนค่ะ
ชุดนี้
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ยกอย่างนี้ก่อน ลองยกอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะ
นี่แบบนี้นะคะผ้าจะนิ่มมากเลยค่ะ
นุ่มนิ่มมากเลยค่ะ
ไหนน้อง
ลอง ดูกัน
ยืนขึ้นค่ะน้องยืนขึ้นก่อนไปย่ายืน นี่ค่ะชุดนอนนี่อย่างนี้นะคะ อันนี้อย่างนี้และนี่ก็กางเกงค่ะ
วันนี้นอนสบายแน่เลย
สำหรับเด็ก7 ขวบนะคะน้องสั่งมาให้น้องเฟย่า นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะชุดน้องกระต่ายกันค่ะ มีแครอทด้วย
นั่งค่ะนั่งเห็นหัวละนั่ง ไหนแบบไหนลองในแบบนี้ก่อน
นี่นะคะ
นี่ค่ะ ผ้านิ่ม
เราจะมาแกะกันเลย ผ้านมนิ่มมากค่ะ ถ้าใครหาแบบนี้ไม่เจอก็
ยกนั่งลงค่ะเฟย่านั่ง
ซื้อที่ไหนอะ
ค่ะนี่ค่ะ
ไม่รู้
มาสั่งในเฟซใน Lazada ก็มีค่ะแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราต้องรอของนะคะฟรีออเดอร์ค่ะเป็นเดือนเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะน้องเฟย่าในลองสวมใส่สิคะ
ใช่ค่ะ
ลองสิคะพอดีหรือเปล่ามาสั่งให้7 ขวบค่ะ ลองให้ดูค่ะ ไม่ใช่ขยับไปทางโน้นนิดหน่อยค่ะ
นี่นะคะ
เนี่ยเสื้อก็ประมาณนี้ใส่ได้พอดีเลยมาสั่งให้
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ เวลาเรานอนห้องแอร์จะได้ไม่ต้องหนาวนะคะมีเสื้อแขนยาวขายาวใส่
โอ้ใช่มันลองตัวเลย
มีกางเกงลองสี ลองประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาให้ลองชุดสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่
น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอะไร น่ารักไหมคะ
นี่ค่ะ
น่ารักค่ะ
ทุกคนชอบชุดสีไหนคะคอมเมนต์มาด้วยนะคะแล้วก็ลายไหนนะคะ
ช่วยกดแชร์กดไลค์
กดไลค์ให้น้อง
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง
ค่ะ
YouTube ของน้องเจสซี่เฟย่าน่ารักทีวีด้วยค่ะ
ดื้อไปยาน่ารักทีวีนะคะ
สวยไหมคะ ไหนเฟย่าชอบชุดไหน
ชอบถอนชุดค่ะ
อ๋อชอบทั้งสองชุดเลยใช่ไหมคะ
สวย
นี่ก็สวยน่ารักค่ะผ้านิ่มมาก
มีดาวด้วย
ค่ะน่ารัก
เดี๋ยวตอนมืดต้องนอนสบายแน่เลย
เดี๋ ยวก็จะใส่มาซักให้ก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะบ๊ายบายค่ะงั้นแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
น้องเฟย่ามารีวิวชุดนอนแค่นี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ